ขอบสนามหามมาเล่า ข่าวบอลมันๆที่ท่านไม่ต้องอ่าน แค่มาที่นี่ผมจะอ่านให้ฟัง หากท่านถูกใจกดไลค์คลิปไว้ด้วย กูไม่ย้ายโมดริชเสียงแข็งยังไม่คิดหนีชุดขาวลงเรือ ลูก้าโมดริชครับมิดฟิลด์ชั้นเยี่ยมของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยออกมายืนยันอย่างเสียงแข็งเป๊กชัดเจนว่ายังไม่คิดที่จะย้ายไปทีมไหนทั้งสิ้นในตอนนี้ครับเพราะยังมีชีวิตที่ดีๆกับทีมชุดขาวแม้ทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กำลังเล็งเป้าอยากได้ตัวไปร่วมทัพก็ตามโดยโมดริชครับหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งและยังคงอยู่ในฟอร์มที่ดีตลอดมาครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวยังคงตกเป็นคนสำคัญของแมนซิตี้ที่หวังพงาบพงาบลูบปากอยากจะไปได้ตัวร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้จนมีข่าวมาหนาหูว่าแมนซิตี้เนี่ยพร้อมจะฆ่าไปได้ทุกเมื่อครับแต่อย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวเนี่ยออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวว่าไม่คิดที่จะอำลาซานติอาโกเบอร์นาบิวไปช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน
ผมคิดว่าผมปรับตัวได้ดีที่สุดกับมาดริดครับตอนนี้ครับแม้ทุกสโมสรที่ผ่านมาผมจะรู้สึกเป็นพิเศษก็ตามแต่ว่าผมเชื่อว่าผมยังเหมาะกับมาดริดอยู่ในตอนนี้นะครับเบิ่งปากโมดริชดีๆนะครับจังไดกับบ่ย้าย
ขอบสนามต้นตำรับเสียงแรกแห่งประเทศไทยที่อ่านข่าวบอลมันๆให้ท่านฟังโดยท่านไม่ต้องอ่านเองหากท่านฟังและชอบใจอย่าลืมไลค์คลิปไลค์เพจเพื่อติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราขอบคุณมากครับ